เน่
น้องเนเน่ค่ะ
โอ้น้องเนเน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจีบสาวให้เบิ่งดูมึงจีบเป็นบ่ เคยจีบบ่ผู้สาว
เออ
โอ้ย
เอาจีบเบิ่งดูมักขึ้นมักปะ
เอาบอกตัวยังมาหาผู้สาวบอกคำแรก
มึงบอกดีๆเด้ลูกกูเด้
สวัสดีครับผม
หยุดหยุดหยุดเขาบอกให้มีแฟนมาจังไหนมามือสองมือมาจีบสาว
ก็หลอมเลยวะหลอมเลยวะ
อันก็ยังว่าสมมุติเฮ็ดสมมุติ
ก็อันนี้เว่าเรื่องจริงเขาไม่มี
อ่าไม่ให้มีแฟน
โสดเบิด
แน่
ไม่ให้มีแฟนเนี่ย
ไม่ใช่เวอร์ขึ้นได้ผัวนักดนตรีอยู่สั่น
พ่อหลอดเนี่ยกับโสดเนี่ย
โอ้ยอย่าจะไปบอกเถอะพ่อพ่อแม่แม่เท่าเท่ามีเบิดและล่ะ
ลาละจีบเลย
ครับ
น้องชื่ออะไรครับ
น้องชื่ออะไรครับทำไมน่ารักจังครับ
ลูกศิษย์อีนี้
อีลา
เดี๋ยว
น้องชื่อเนเน่ค่ะวางสิ
พ่อเขากับพ่อเถ่าปั่นมึงเด้มึงสิน้องยังไง
เอาเลยไอ้เจ้าเอาเลย ไอ้เจ้าเอาเลย
เอาอีกเอาอีกช็อตหนึ่งเอา
ลองเพลงจีบผู้สาวในอยติล่ะ
เออลองให้จีบเอาให้เลือกเพลงมาจีบ
เพลงใดก็ได้
ฮักอีหลีฮักอีเหลนครับ
ฮักอีหลีหรือฮักอีเหรียญเนี่ย
ฮักอีหลีคือฮักอีหลีให้เพิ่นแน่ว่าสั่นเพลงจีบสาวจะได้จังสิไว้ปานนั้น
ไอ้ลูกกูเหงื่อแตกออกแล้ว
อ่ะอีหลาห้องเพลงหยัง
เอาน้ำไหมมันเลยเงาะ
เพลงหยัง
ฮะ
น้ำมันหิวน้ำ
ว่อนเจ้าพ่อพระล้านชัยค่ะ
วอนเจ้าพ่อพระลานชัย
เดี๋ยวรอสักครู่ให้น้องก่อนให้ให้ให้น้องเน
อ่า
เดี๋ยวจังจีบเดี๋ยวจังจีบจีบให้จีบได้แท้ละเมียมึง
เน่ก่อน เอาไหมดูเอาไหมดูเอาไหมดูต่อยฮักเอาไหมดู
โอ๊ยหลังอีกก็เดียวแม่มึงเอ้ยมือจะเด็กบื้อมันคือปิ้งกบแต่
น้องเน่เน่เป็นชาวจังหวัดหยังน้องลูกหลาน
ร้อยเอ็ดจ้ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอ
อำเภอจตุรพักตรพิมานค่ะ
นั่นอยู่อยู่ไกลๆนี่เด้
ไม่ไกลอยู่ไม่ไกล ครับอยู่บ่ไกล
นะ เป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ ลูกหลานพี่น้องชาวร้อยเอ็ดเอาอีแม่ถามว่าอยู่บ้านไหนบ้านลินฟ้าครับอยู่บ่ไก่เด้อ
บ้านลินฟ้าจ้า
บาลินฟ้า
ครับ ปีนี้ร้อยเอ็ดหลาย
แมน
ครับร้อยเอ็ดหลายไม่ว่าจะเป็น
น้อง
โซเฟียก็ร้อยเอ็ดฮักแพงก็ร้อยเอ็ดเนเน่ก็ร้อยเอ็ดพ่อใหญ่หมดเนี่ยก็เมียอยู่ร้อยเอ็ด
ฟังผู้สาวล่ำวอนพ่อพระลานชัย
โอ้ย โอ้ยละวาสนาน้องสิ้นสิพินนาใส่ผู้ใดโอ้ยเดละโน ยละนาง และมือหนึ่งนั่งยืนให้อยู่ริมบึงพลานชัยบ่น้ำอ้อมก่อแก่ง ไปเบิดแห้งบ่พอสู้มายืนให้อยู่รอบบึง แสนลำพึงย่อมือไหว้สามทีกราบเจ้าพ่อ ละแม่นเจ้าได้ยินบ่อีนางกอดเข้าให้หาเจ้าอยู่รอบบึง ฝากไปถึงไผคนนั้นให้ดลใจเด้อเจ้าพ่อ และอยู่ฟ้าสูงดินต่อ และได้ยินเสียงนอกกูกเอิญเชิญให้อาย แม่นเต้าคืนเชิญให้อาย แม่นเต้าคืนโอ้ยเด้ละโน โอ้ยละนาง โอมคาถานิยมเสกมนต์ไปคมหัวใจคนจรอย่าเป็นอันกินอันนอนอย่าเป็นอันกินอันนอนคมใจคนจรให้กลับเมืองร้อยกันฝากใจกับเสียงลำลานสาวเมืองร้อยกันลูกพ่อพระลานชัย เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครแฟนไอ้นั่นไงส่งตามสายลม โอ้ยเดชะสาธุเด้อขอเจ้าคงบทคาถาดังของบอกคาถามีทองดังกว่างขึ้นบินเก่งพลานเที่ยวเอินเดินแล้วแต่ที ช่วยทีเจ้าพ่อศักดิ์สิทธิ์คนไหว้เป็นนิดลูกล้วนขอพรที่เขากลับบ้านเมืองนอนแต่เขาจากจรไม่เคยกลับเราเป็นลาวเป็นเดือนสุขส่งหรือเทียมผู้องค์ทอดทิ้งกงกาอยู่กรุงลืมท้องทุ่งนาเคยกินน้ำตาอยู่หลังอย่างมีช่วยทีเจ้าพ่อมเหสักช่วยตามคนรักกลับมาเร็วไวช่วยเธอเจ้าพ่อพระลานชัยลูกนอนร้องไห้ทุกวันเลยเชียวใช่เด็ดเดียวบอกเคยเหลียวแลมองมีแต่จ้องค่อยพอใช่เด็ดเดียวบอกเคยเหลียวแลมองมีแต่จ้องค่อยพอรอแต่คนจากบ้านนั่นแล้วแต่คอยทุ่งบ่น้อยเปรียบใส่ภูเขาก็ยังเมื่อบังไปบ่สังสาหาใดใครท้อใครขอข่อยกลางวันเหมือนนางอ้อยน้ำกายเป็นห่วงพันเสียเลยทุกใจเว้ยมันชักมันชอบก็จะพ ลืมบอกให้เขาคืนมานะเอิ้งเอ้ยแม่บ่มีคนไทยขอสิเอิ้นเป็นป่าเจ้ากลับมามีพื้นพื้นป่าก็เฮาก้มกับเจ้าองค์พระมเหสักมาไปหลักทางวังมึงไอ้นำเออมึงไอ้นำเออ ขอบคุณค่ะ
อ่าน้องเนเน่สาวจากจังหวัดร้อยเอ็ดผ่านไปวอนพ่อพ่อพลานชัยเนาะ
อ่ะอุ้งอิงมา
ค่ะ พอมอด
เนี่ย
คินฮอดอลิสค่ะ <coughs>
เลยเพิ่นก็เลยสิมีแฟนบ่ได้ได้บอกผู้นั้นมีลูกผู้นี้บ่ลูกดีพอบ่ท่านมีแฟนน้ำหมู่อยู่นี่
นั่น
แม่เตียง
เอา
<laughs> พูดไม่เตียงอยู่ตั้งหน้าพูดนี่มัน
มันขายหนาไปหมดเลยนี่พอเหรียญสาวบ่ได้จักคนนี่เนี่ย
เปรตสัมภเวสีค่ะ
ฮะ
สัมภเวสีค่ะ เปรตเปรต
มือตายแล้วบอกเตาเลี้ยวให้หนางงเลยเป็ดเลี้ยวเบิ่งกกโพกแล้วเตา
เตาได้ไหม
มันไม่มีซีน
นี่เขาบอกเคยเห็นเปียดเบื้องนี่ผมขาวๆนี่
โอ้ยอันนี้ว่าเป็นเป็ด
ว่า
อันนี้ห้าก้อม ไผผู้ใดที่เฮ็ดให้แม่ห้องไห้ ย่ำมันตายสิกลายเป็นสัมภเวสี
เออเอาถ้างั้นพ่อทินเล่นได้เล่นเล่นคนเดียวได้ไหมพ่อทินให้พ่อทินหยุมมาได้ไหม
อุ้ยภาษาไทยมีฮอตจุ๋ม
เดี๋ยวพ่อทิน ไม่ได้เลยใช่ไหมพ่อ
ว่าเป็นหยังค่ะเดี๋ยวพี่
ไม่ได้สอบเอาเพลงใหม่
กระท่อมทำใจก็ได้ค่ะ
กระท่อมมุงฟังเนี่ยนะ
ค่ะ
มาจากใส่อีกบน